สภาพเศรษฐกิจปัจจุบันที่ดูเหมือนว่าจะยิ่งแก้จะยิ่งแย่ ทำให้สภาพคล่องเป็นสิ่งที่ขาดหายไปจากหลายคนนะครับ เพราะทุกวันนี้มองไปทางไหนก็เห็นแต่ป้ายปิดกิจการ หันไปทางไหนก็ได้ยินแต่คนบ่นว่าเศรษฐกิจไม่ดี ขายของไม่ได้ ดังนั้นหลายคนจึงมองหาแหล่งยืมเงินมาช่วยสร้างสภาพคล่อง เพื่อให้การจับจ่ายใช้สอยไม่ติดขัด รวมถึงเป็นเงินทุนหมุนเวียนในการใช้ชีวิต วันนี้ผมจึงได้รวบรวมข้อมูลแอปยืมเงินถูกกฎหมายล่าสุด อัปเดตในปี 2567 นี้นะครับ ซึ่งการันตีว่าทั้งหมดเป็นแอป ยืมเงินด่วนถูกกฎหมาย 100% ไม่ใช่แอปกู้เถื่อนอย่างแน่นอนครับ เริ่มกันที่อันดับแรกนะครับ Line BK เป็นบริการสินเชื่อที่ให้บริการโดยธนาคารกสิกรไทย สามารถสมัครได้โดยตรงผ่านแอปพลิเคชัน Line ที่เราใช้งานกันอยู่ทุกวันนี้แหละครับ โดยจะใช้เวลาตั้งแต่การสมัครเนี่ยไม่เกิน 3 วันทำการนะครับ ก็จะทราบผลการอนุมัติ ในส่วนของรายละเอียดการสมัครก็จะไม่ขอพูดนะครับ เพราะว่าจะแนบเอาไว้ใต้คลิปนี้ แต่จะขอแนะนำคนที่เพิ่งเคยสมัครสินเชื่อ Line BK เป็นครั้งแรกนะครับ อยากจะให้ท่านแนบเอกสารรายการเดินบัญชีหรือว่า Statement ที่มีการเดินบัญชีย้อนหลังเนี่ยอย่างสม่ำเสมออย่างน้อย 4-5 เดือนนะครับ เพราะหากใครที่เป็นพนักงานประจำเอกสารที่จะช่วยให้ท่านสามารถที่จะสมัครสินเชื่อ Line BK ได้ผ่านได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือสลิปเงินเดือน หรือใบรับรองเงินเดือน ซึ่งจะช่วยการันตีความสามารถในการชำระหนี้ของท่านได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสในการสมัครสินเชื่อ Line BK ได้ผ่านได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะครับ อันดับที่ 2 ก็คือเมืองไทยแคปิตอลนะครับ ซึ่งเป็นสินเชื่อที่ผมได้แนะนำไปแล้วในหลายคลิปที่ผ่านมา เพราะว่ามีเงื่อนไขที่ค่อนข้างที่จะผ่อนคลายนะครับ และก็เท่าที่ทราบหลายท่านที่ได้ดูคลิป ก็ไปลองสมัครดูแล้วก็สมัครผ่านได้เงินมาหลายคนนะครับ แต่ว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยเมืองไทยแคปิตอลจะมีการปรับลดสินเชื่อบางตัวไปบ้าง แต่ก็ยังเหลือสินเชื่อจำนำทะเบียนรถ ซึ่งยังเป็นสินเชื่อยอดนิยมของเมืองไทยแคปิตอลอยู่เช่นเดิมนะครับ โดยผู้ที่จะสมัครเนี่ยสามารถจะทำบัตรประชาชน สมุดเล่มทะเบียนรถ ตัวรถยนต์ หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ไปสมัครที่เมืองไทยแคปิตอลสาขาใกล้บ้านได้เลยนะครับ โดยจะได้รับวงเงินขั้นต่ำเนี่ย 5,000 บาทขึ้นไป โดยที่ไม่มีการเช็คเครดิตบูโรหรือว่าแบล็คลิสต์แต่อย่างใดนะครับ เพราะว่า การสมัครสินเชื่อจำนำทะเบียนรถนี้ก็จะใช้ตัวรถยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์เป็นหลักประกันนั่นเองนะครับ อันดับที่ 3 ก็คือ Phoenix ซึ่งผ่านไปแล้วหลายปีก็ยังเป็นแอปยืมเงินด่วนอันดับต้นๆนะครับ เพราะว่าเป็นแอปที่ใช้งานง่าย สามารถสมัครกู้เงินออนไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็ทราบผลค่อนข้างรวดเร็วด้วย แม้ว่าระยะหลังเนี่ยตัวแอปอาจจะมีการเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบเอกสารในการสมัครมากขึ้นนะครับ ทำให้หลายคนเนี่ยอาจจะสมัครไม่ผ่านในครั้งแรก แต่ว่าเมื่อ เว้นระยะเวลาไปประมาณสัก 2-3 เดือน แล้วก็มีการเดินบัญชีที่สม่ำเสมอนะครับ แล้วก็มีเงินติดบัญชีเนี่ยก็จะทำให้สามารถที่จะสมัครผ่านได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งวงเงินที่แต่ละท่านได้รับจากการสมัครผ่านแอป Phoenix เนี่ยก็จะมีตั้งแต่หลัก 5,000 บาท ไปจนถึงหลักหมื่นบาทเลยนะครับ อัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะเริ่มต้นที่ 2.75% ต่อเดือน และก็ไม่เกิน 33% ต่อปีนะครับ ซึ่งก็เป็นอัตราดอกเบี้ยที่อยู่ในระดับทั่วไปสำหรับสินเชื่อดิจิทัลในปัจจุบันนะครับ ซึ่งสินเชื่อ Phoenix เนี่ยรับประกันว่าเป็นสินเชื่อถูกกฎหมาย 100% เพราะว่าให้บริการโดยบริษัทลูกของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ได้รับเงินจริงแน่นอนถ้าเกิดว่าสมัครผ่านไม่ต้องเสี่ยงกับมิจฉาชีพ ซึ่งขอแนะนำให้ท่านดาวน์โหลดแอป Phoenix โดยตรงจากเว็บไซต์ของ Phoenix หรือว่าจาก App Store หรือว่าจาก Google Play Store นะครับ แม้แนะนำให้โหลดจากที่อื่นแหล่งอื่นที่ไม่ใช่ แหล่งที่เป็นทางการนะครับ เพราะว่าจะเสี่ยงต่อการตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ อันดับที่ 4 ก็คือเงิน Thunder นะครับ เงิน Thunder เนี่ยเป็นสินเชื่อออนไลน์ที่เปิดให้บริการมาแล้วหลายปี แล้วก็เป็นหนึ่งในสินเชื่อที่ผมได้แนะนำไปแรกๆเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับ โดยสินเชื่อเนี่ยดูแลโดยธนาคารไทยพาณิชย์ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องความน่าเชื่อถือนะครับ ซึ่งหากสมัครผ่านเนี่ยได้รับเงินด่วนโอนเข้าบัญชีแน่นอน การขั้นตอนการสมัครเนี่ยจะไม่แตกต่างจาก Phoenix นะครับ หรือว่าแอปยืมเงินอื่นๆ แต่ผมก็ขอแนะนำให้ท่านเลือกบัญชี Statement ที่มีเงินเข้าออกเป็นประจำนะครับ แล้วก็มีเงินเหลือติดก้นบัญชีเนี่ยไว้สักประมาณ 300-400 บาท ก็จะช่วยเพิ่มในการสมัครสินเชื่อ เงิน Thunder ได้ผ่านมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งเท่าที่ผ่านมาเนี่ยจากการพูดคุยกับคนที่ได้สมัครก็บางคนเนี่ยเหลือเงินติดบัญชีไว้ 200 บาท ก็ยังสามารถสมัครสินเชื่อเงิน Thunder ได้วงเงินประมาณ 30,000 บาทเลยนะครับสำคัญที่สุดก็คือการ เดินบัญชีที่มีความสม่ำเสมอ มีเงินเข้าออกสม่ำเสมอนะครับ เพื่อที่ตัว AI ที่ใช้พิจารณาสินเชื่อเนี่ยเขาจะเห็นว่า ตัวธนาคาร บัญชีของเราเนี่ยมันมีความเป็นธรรมชาติ แล้วก็มีความสามารถในการชำระหนี้ได้ดีนะครับ ก็จะทำให้มีโอกาสในการ อนุมัติสินเชื่อผ่านนั่นเองนะครับ อันดับสุดท้ายนะครับก็คือสินเชื่อ Promise นะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ต้องการยืมเงินด่วน สามารถสมัครได้หลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นแอป Promise เว็บไซต์ promise.co.th หรือว่า สาขาของ Promise ใกล้บ้านนะครับ ซึ่งก็มีสาขาอยู่ค่อนข้างมาก โดยสินเชื่อส่วนบุคคลของ Promise นั้นเนี่ยจะกำหนดรายได้ขั้นต่ำในการสมัครไว้ที่ 8,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับ หากมีรายได้มากกว่านี้เนี่ยก็จะมีโอกาสสมัครผ่าน วงเงินที่ได้รับจากการสมัครสินเชื่อ Promise เนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะไม่เกิน 2 เท่าของรายได้ประจำ เช่น ถ้าเกิดว่าเราเงินเดือน 9,000 บาท ก็จะได้รับวงเงินประมาณ 18,000 บาทเป็นต้นนะครับ ซึ่งต้องทำความเข้าใจก่อนว่าการสมัครสินเชื่อ Promise นั้น จะใช้ทั้งสลิปเงินเดือนสำหรับพนักงานประจำหรือมนุษย์เงินเดือนเนี่ยนะครับ และก็ statement สำหรับผู้ประกอบอาชีพอิสระพ่อค้าแม่ขายหรือคนรับจ้างทั่วไป รวมถึงขีดเส้นใต้นะครับ จะมีการเช็คเครดิตบูโรแล้วก็แบ็คลิสต์ด้วย ทำให้ขั้นตอนการสมัคร สินเชื่อ Promise นี้อาจจะซับซ้อน ไปสำหรับหลายๆคนนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนปกติสำหรับการสมัครแอปยืมเงินถูกกฎหมายนะครับ ซึ่ง มันอาจจะใช้ในเวลาในการรอการพิจารณาหรือว่าการเตรียมเอกสารที่มันมากสักหน่อยนึง แต่รับประกันได้เลยว่าสมัครผ่านได้รับเงินโอนเข้าบัญชี แล้วก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพแน่นอนนะครับ ทั้งหมดที่ผมแนะนำมาในนี้นะครับ เป็นทั้งแอปยืมเงินถูกกฎหมาย ซึ่งการันตีว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับ หากสมัครผ่านเนี่ยก็ได้รับเงินด่วนโอนเข้าบัญชี พร้อมกับอัตราดอกเบี้ยที่สมเหตุสมผลนะ ไม่ใช่เหมือนกับแอปยืมเงินโกงที่ทำให้ มีการมาทวงหนี้ทีหลังเนี่ย อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ จริงๆต้องขอให้ทุกท่านเพิ่มความระมัดระวังในการดาวน์โหลดแอปนิดนึง ควรที่จะดาวน์โหลดจากแอปที่เป็นตัว Official Website หรือว่าทาง App Store ของ iPhone นะครับ แล้วก็ Google Play Store ของ Android โดยตรงเนี่ยให้ เน้นย้ำความปลอดภัยตรงนี้ตั้งแต่แรกจะเป็นการดีนะครับ แล้วก็แนะนำนะครับว่าควรสมัครสินเชื่อด้วยตัวของท่านเองนะครับ ไม่ควรไปสมัครผ่านนายหน้า หรือว่าคนอื่นที่มาโพสต์ Facebook บอกว่าจะช่วยนั่นช่วยนี่ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะเอาข้อมูลส่วนตัวของท่านเนี่ย ไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นด้วย ซึ่งมันไม่ปลอดภัยนะครับ เช่นอาจจะทำให้ ส่งไปให้กับขายให้กับมิจฉาชีพ ซึ่งมันก็จะนำไปสู่ปัญหาที่ตามมามากมายก่ายกองเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา แล้วก็ขอบคุณที่ เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ จนกว่าเราจะพบกันอีกสวัสดีแล้วก็ขอบคุณครับ